สวัสดีครับวันนี้ที่ ยี่สิบแปด นะครับผม อันนี้จะเป็น รถไถ KOBOTA L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับผมนะครับ อันนี้ก็ จะ เอามาตักตักดินตักขี้ยางได้ครับผมนะครับ ครับผม แต่ตัวนี้จะเป็นตัวครอบคลุม แกนไฮดรอลิกที่ใช้ยกตักครับผมนะตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเวลายกขึ้นยกขึ้นก็คือยกขึ้น ยกขึ้นก็ต้องดันขึ้นครับผมนะ เวลาลง เวลาลงก็ต้องดันลงครับผมนะครับ แล้วในตัวนี้ก็จะเป็น เบรกครับผมนะ เบรก เบรกก็ ปกติเขาจะเบรกพร้อมกันสองข้างก็คือ เบรกพร้อมกันสองข้างนี้แต่ถ้าเป็น ถนนแถวบ้านเราอ่ะเพราะว่ามันเป็นถนนขรุขระ มันไม่ใช่ถนนเรียบ เราก็ปลดออก ครับผมนะเพราะว่า ให้มันเบรกทีละข้างครับผมนะครับเวลาเลี้ยวเวลาอะไรหรือว่าถนนขรุขระ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเบรกมือแดงๆนะครับผมนะแดงๆนี่เบรกมือเบรกมือดึงไปข้างหน้าก็คือ พี จอด ตัวนี้ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวยก ยกฝานไถครับผมด้านหลังตัวนี้ครับนะยกฝานไถด้านหลังก็คือตัวนี้ครับผมนะครับ รถไถครับผมนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็น คันเร่งครับผมนะคันเร่งมือ นี่ก็เป็นคันเร่งเท้าอยู่ฝั่งนี้สีแดงนี่คันเร่งเท้าครับผมนะครับ นี่จะเป็น รถไถของ ลุงเสียติ๊กครับผมนะครับเอามาไว้ยกขี้ยางครับผมนะครับเพิ่งมาเมื่อวานนี้ครับผมครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับผมนะครับ แต่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นตัว ขับเคลื่อนครับผมนะครับ ก็คือสี่ล้อเวลาไถสวน เวลาไถสวนไถนา ก็ต้องให้มันขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมก็ต้องดึงขึ้นครับผมดึงตัวนี้ขึ้น ดึงขึ้นสุดเลยปึ๊ดนี่ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วครับผมแต่ถ้าเราวิ่งทางเรียบธรรมดา หรือว่า เราไม่ได้ไถไม่ได้เราขับไปธรรมดาเนี่ยเราขับจะไปไถสวนรับจ้างอย่างเงี้ยเราก็ดันนี่ลง ครับผมให้มันเป็นระบบธรรมดาครับผมนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นคลัตช์ครับผมนะคลัตช์ คลัตช์ครับผมนะครับนี่คือคลัตช์แล้วก็จะมีตัวล็อก ล็อกไว้คลัตช์คลัตช์นี่ครับผม ถ้าเราไม่ได้สตาร์ทเครื่องไม่ได้เราเราก็ล็อกไว้เลย พอเราสตาร์ทเครื่องเราก็เหยียบคลัตช์เลยครับผมนะเหยียบคลัตช์มันก็ตัวล็อกก็หลุดหลุดเองโดยอัตโนมัติเลยครับผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระต่ายกับเต่า ฝั่งนี้ถ้าดันมา ดันมาด้านหน้าก็เป็นเต่าถ้าดันไปหลังมันก็มีการตัวปรับอย่างนั้นระยะระยะเอา เร็วช้าครับผมนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ครับผมนะก็คือ เกียร์ควบคุม ก็คือหนึ่งสองสามสี่นี่แหละครับผมที่ ที่มาในคูโบต้านี่แหละครับ ก็คือเราจะเอาเร็วจะเอาช้า ก็หนึ่งสองถ้าหนึ่งก็ช้าสองก็เร็ว N ว่างครับผมนะ ก็คือเราสตาร์ทเครื่องก็ต้องอยู่ในเกียร์ว่างครับ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้ที่เห็น เอฟ เอ็น list R ตัวนี้ ก็คือเป็นเกียร์เกียร์มือ เกียร์มือนี้ก็คือเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็คือตัวนี้เราไม่ต้องเหยียบเพราะว่า แต่มันต้องใช้ควบคู่กับเกียร์เกียร์เครื่องนี่ครับเกียร์เครื่องยนต์ตัวนี้เพราะอะไรยังไงเราพูดถึงว่าเราต้องเหยียบคลัตช์อยู่แล้วล่ะ เวลาเราเพราะว่าถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์อะ ถ้าตำแหน่งเครื่องยนต์มันทำงานอยู่ในเกียร์สาม เกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สี่อย่างเงี้ยเวลาเราไถหรือยก หรือว่าเราไถหรือยกนะครับนะครับ ก็ยังเครื่องยนต์ทำงานอยู่ยังไงเราก็ต้องเหยียบคลัตช์ เพราะว่าจะไม่ให้เครื่องยนต์ดับ แต่ถ้าไม่เอ็นเราจอดก็คือเกียร์ เกียร์นี่คือต้องเกียร์เครื่องยนต์ตัวนี้ต้องว่างครับผมนะครับ ก็ถึงจะสตาร์ท รถได้ครับผมนะ ก็ต้องเหยียบคลัตช์เพราะว่าตัวนี้รุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์ครับผมสตาร์ทถึงจะติด